ครับมื้อนี้ก็สงแดดแหน่จักหน่อยครับ พี่น้องออกมาหน้าบ้านเอานี่สาระให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อันนี้เป็นต้น อ่าลิ้นจี่นะครับ ต้นลิ้นจี่ที่ผมปลูกไว้ ตอนแรกเนี่ยเขาบ่ใหญ่จักเที่ยครับ ปลูกไว้โดนหลายที่นี่เริ่มเริ่มงามแล้วครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งเขาบ่ค่อยได้รดน้ำหน้าแล้งนะครับ ที่นี่ผมก็เลยใส่นี่ครับ วิธีการ นี่ครับ เอาหม้ออูแอ่งน้ำนี่แหละครับนี่ ไปซื้อมาใบหนึ่ง ใส่น้ำไว้เต็มนะครับ แล้วปะนี้ ผมก็สีละลายปุ๋ยครับ สูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดใส่ ใส่ไว้นี่เลยครับ เต็มอูแอ่งน้ำเลยครับก่อนก่อนอื่นเขาก็สิหดน้ำให้เปียกก่อนครับ บริเวณโคนต้นเขา ผมใส่ไว้อย่างสี่ครับ ต้นไม้เบิ่ง ใหญ่เร็วครับพี่น้อง เออเอาเทคนิคแบบนี้ไปใส่เด้อครับ ผู้ใดบ่ใครมีเวลารดน้ำ หรือ สิฝังขวดน้ำไว้น้ำก็ได้คันบ่มีหม้ออูหม้อแอ่งจังซี้นะครับ เอาขวดโคกเขานี่แหละครับจากสองลิตรเนี่ยครับใส่น้ำไว้ เจาะรูเล็กๆน้อยๆให้เขาด้านก้น อันนี้เป็นอูแอ่งน้ำบ่ต้องเจาะครับเขาซึม ซึมเย็นตลอดเวลาครับ นี่ครับต้นไม้เขาสิใจเร็วครับ อันนี้เป็นสาระอย่างหนึ่งเด้อครับ พี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่า เอาไปปรับใส่ครับกับต้นไม้เจ้าของผู้ใดบ่มีเวลารดน้ำนะครับ ต้นไม้ที่เขา อยากให้เขาเจริญเติบโตไวๆครับ แบบนี้ครับได้การครับ